ชักพระชักพระชักพระพอออกพรรษาและชักพระนุกแรงหัวเช้าหุงข้าวปลาชันตอนกลางวันและชักกันทุกแห่ง ร่วมใจร่วมกายร่วมแรงอย่าได้นายเน่งประเพณีไทย อาเชิญพี่น้องชาวไทยมาช่วยกันชักพระเลยครับออกพรรษากันแล้วชักพระกันแล้วเว้ย ชักพระชักพระชักพระชาติทุกนักหน้าชักพระเมืองใต้หนุ่มสาวเฒ่าแก่พร้อมทรัพย์ช่วยเชียร์ให้ฉับขยับแรงไหม พวกเราชาวพุทธเมืองใต้ชักพระสุขใจและได้บุญหนุน นำ คนใต้เราพอถึงเวลาก็ต้องชักพระตามประเพณีพี่น้องเออ เอาหนึ่งสองสามเว้ ตีโพลและตะโกนร้องผู้ถือธงวิ่งชูและร้องเพลงเต้นรำหนึ่งปีมีเพียงหนึ่งหนชักพระทุกคนและชาติทุกใจนำประกวดเรือพระทุกลำทุกวัดต่างทำงดงามโส ภี วัดนี้ก็สวยวัดนู้นก็งามสวยสวยงามงามชิงแชมป์เตะหนึ่งกันเลยครับเบอร์ชิงแชมป์เตะหนึ่งกันแล้วชักเอาชักชัก ชักพระชักพระชักพระวันออกพรรษาก็ชักพระทุกปี ได้ผลและกุศลบุญนักชาวพุทธต้องรักรักในศักดิ์ศรีวัฒนธรรมที่มีเป็นสิ่งที่ดีเราควรละกราบถาม